เฮ้ย ดู เอ เอส เอ็ม อาร์ ละกัน เปิดแล้ว
เฮ้ยเอ๋ได้มาเหรอ นี่ไง นี่ ไปมากดตัวในจอ
เฮ้ย มาแล้วอุ๊ยแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะ ทำไมคนในทีวีรู้สึกเหมือนพี่ฟิล์มจังเลยเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยโฟกัสไปนู่นแล้ว วางเลย เออมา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 กินเลยกินเลยกินเลยหืมโอ้ยพิซซ่า หืม สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ฮ่ากินขนมดีกว่า อืม
โฟกัสกินอะไรอ่ะกินมั่งดิ
โหไม่เอาพี่ฟิล์มขนมโฟกัสห่อเล็กนิดเดียวเองโฟกัสอะกินยังไม่อิ่มเลยอะไม่เอาไม่เอาพี่ฟิล์ม อืม
โหอะไรเนี่ยโฟกัสพิมพ์ขอกินแค่ชิ้นเดียวเองก็ไม่ได้อะไรเนี่ยขี้งกจริงๆเลย เฮ้ย โฟกัสเนี่ยนะเป็นประจำเลยขอกินก็ไม่ให้กินหืมที่เคยขอเรากินนั้นเรายังแบ่งขนมให้เลย ขี้งกจริงๆโฟกัสเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยใจ
โหพี่ฟิล์มก็มันซองเล็กจริงๆนี่
อ่าก็แต่โฟกัสเถอะไปละ
ไปไหนอะพี่ฟิล์ม ไม่ให้กินขนมแค่เนี้ยทำเป็นงอนละ กินต่อดีกว่า อืมอร่อย
เฮ้ย โฟกัสนี่ประจำเลยเนี่ยของกินก็ไม่ได้ เป็นอย่างนี้ทุกที เฮ้ย เฮ้ยเราว่านะเราหาเรื่องแก้เผ็ดน้องโฟกัสดีกว่าเฮ้ยแจ๋วไปเลยในเมื่อน้องขี้งกนะต้องเจอพี่ขี้แกล้งซะหน่อยแล้วอือหือเสร็จแน่โฟกัส ว่าแต่เราจะแกล้งอะไรน้องโฟกัสดีอะ โอ้ย ปวดหัวช่วงนี้เราแบบคิดอะไรไม่ค่อยออกด้วยคิดออกแล้วแกล้งอะไรดี เฮ้ยเจ๋งเลยแผนเนี้ย โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะว่าผมจะแกล้งอะไรน้องโฟกัสเดี๋ยวผมขอไปเตรียมอะไรสักนิดนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โฟกัสโดนแน่ อ่าเรียบร้อยแล้วอ่ะนี่เพื่อนๆนี่นะที่ผมกำลังทำอยู่ก็คือทีวี pop it นะเพื่อนๆนี่เป็นไงใหญ่ไหมเพื่อนๆอืมเท่ด้วยนะเพราะมี pop it อยู่นี่เป็นไงเพื่อนเจ๋งบ้าเจ๋งบ้านี่นะเพื่อนแผนคืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะให้โฟกัสมาเห็นทีวี pop it ใช่ไหมไอ้นี่โฟกัสก็จะมาดูทีวี pop it แล้วทีเนี้ยผมจะเข้าไปอยู่ในทีวีเพื่อนๆอ่าแล้วทีนี้พอโฟกัสเผลอหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจะออกมาจากจอหยิบขนมที่กัสวางไว้ตรงโต๊ะเนี่ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ ผมเชื่อว่าโฟกัสเนี่ยต้องเอาขนมมาวางไว้ตรงนี้แน่นอนเอาไว้กินไปดูไปอ่า ซึ่งแน่นอนว่าผมจะได้กินขนมของโฟกัสอืมอย่างนี้ต้องแก้เผ็ดซะหน่อยเจอแน่โฟกัสงั้น เฮ้ยโฟกัสใกล้มาแล้วงั้นผมเข้าไปกันนะเพื่อนๆต้องปลอมตัวต้องปลอมตัวใส่แว่น แอบกันแอบกันแอบกัน แอบกัน
ลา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  เฮ้ย ทีวีใหม่แล้วเนี่ยสงสัยแม่น่าจะซื้อมาใหม่แล้วเป็นทีวี pop it ด้วยนะ วิเท่สุดๆไปเลยอะกดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยกดได้ด้วยโหสุดยอดไปเลยเนี่ยอืมกดอีกสักหน่อยโห เท่สุดๆดูสิ มีโซฟาให้นั่งด้วย สบายจริงๆก็มีมีโต๊ะโอ้โห แค่นี้เราก็สบายแล้วเนี่ย นี่ก็ดีสิมีทั้งทีวีโซฟาแล้วก็โต๊ะเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปหาของกินมากินดีกว่า
นี่ไงเหยื่อติดกับแล้ว โดนแน่โฟกัส
นี่ของกินมาแล้วนั่งเลย
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะเฮ้ยนี่นะถ้าเกิดโฟกัสเผลอนะเราจะแย่งกินแน่นอน
วันนี้เอาเกี๊ยวมากินด้วยแหละดูช่องอะไรดีเนี่ย เฮ้ยดู เอ เอส เอ็ม อาร์ ละกัน เปิดแล้ว
เฮ้ยเอ๋ได้มาเหรอ นี่ไง นี่ ไปมากดตัวในจอ
เฮ้ย มาแล้วอุ๊ย แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะ ทำไมคนในทีวีรู้สึกเหมือนพี่ฟิล์มจังเลยเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าจะใช่น่าจะหน้าคล้ายกันนั่นแหละ กินเกี๊ยวดีกว่า โอ้ มาพร้อมแล้วกินฟินเหมือนกันได้ช่องเนี้ย กินเลยละกัน เอ เอส เอ็ม อาร์ ช่องนี้นี่กินฟินจังเลยเอาซะเราหิวเลยงั้นกินเลยดีกว่า อืม เฮ้ยลืมเอาน้ำไปเอาน้ำก่อนดีกว่า
เฮ้ยโฟกัสเผลอแล้วจังหวะนี้แหละ นี่เตรียมช้อนมา ทำไงวะเฮ้ยนี่ นี่อืมเกี๊ยวโอ้ยอืมกินกันกันหนึ่งชิ้น อืมต้องมือมาแล้วชิ้นที่สอง อืม เฮ้ยโฟกัสมาแล้วโฟกัสมาแล้ว
มามามา กินน้ำก่อนดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมในทีวีเหมือนเกี๊ยวของเราเลยอะ แปลกๆนะเนี่ย คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตอนแรกเกี๊ยวเรามีเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอเรากินแค่ไปชิ้นเดียวเองนะ ทำไมเหลือแค่สองชิ้นน่ะ หายไปไหนเนี่ยสงสัยเราน่าจะกินไปแล้วแหละเราน่าจะลืมงั้นกินต่อดีกว่า อืม อุ้ยกินน้ำแล้วกินน้ำแล้ว โหเห็นเขากินแล้วก็อยากจะกินบ้างนะเนี่ยยังกินไม่อิ่มเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหาของกินมาเพิ่มดีกว่า
หืมโฟกัสไปนู่นแล้วหืม ฮ่าฮ่าได้กินเกี๊ยวของโฟกัสไปตั้งสองชิ้นน่ะโอ้อิ่ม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  เฮ้ยอยากรู้จริงๆเลยว่าของชิ้นต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรโฟกัสจะเอาอะไรมากิน หืมเดี๋ยวเราแย่งแน่โฟกัสคอยดูรอโฟกัสกลับมากัน มายังมายัง
มาแล้วมาแล้วต่อไปเราจะกินพิซซ่า มาเปิดกล่องพิซซ่าเลยสดๆร้อนๆเลยอุ๊ยเปิดทางไหนเนี่ยนี่เป็นหน้าชีสด้วยนะ อ่าน่ากินสุดๆไปเลยงั้นกินเลยละกัน นี่นี่กินเลย อืมอร่อยมาก
อืมน่ากินสุดๆไปเลยอ่ะอยากกินมั่งอ่ะ เฮ้ยเราโฟกัสเผลอกันเราหยิบกินแน่อืม
เออ น้ำไม่ดีกว่า เฮ้ย น้ำหมดแล้วเหรอเนี่ยไม่ได้แล้วเราต้องเอาน้ำเพิ่ม
เฮ้ยโฟกัสไปนู่นแล้ว ปุ๊บวางเลย เออมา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 ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งอืมโอ้ยพิซซ่า อืมอืมอร่อย อืมนุ่ม อืม อืมมาอีกชิ้นดีกว่าผมก็จะมา อืม อืมโอเค อืม อืมอร่อยอ่ะอืม
มาละเฮ้ย ในคลิปมีพิซซ่าเหมือนของเราเลยอะ หืม กินพิซซ่าต่อดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตอนแรกเราจำได้ว่ามีสี่ชิ้นนะแล้วหายไปไหนสองชิ้นน่ะ เฮ้ยเริ่มแปลกแล้วนะเนี่ยตั้งแต่เกี๊ยวเมื่อกี้แล้วเนี่ย เฮ้ยช่างมันเถอะกินดีกว่า อืม ใครเอาไปเนี่ย
อืม อร่อยจังเลยอ่ะอืม โฟกัสนะนะไม่มีทางรู้แน่นอนว่าเราอะขโมยของกินของโฟกัส อืม อื ม
เอ๊เราว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะอยู่ดีๆอาหารของเราก็หายไปเฮ้ยหรือโบโบกินไป โบโบ เอ๊ะแต่โบโบก็หลับอยู่โบโบไม่น่าจะกินได้นะ ทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้เราต้องพิสูจน์หน่อยแล้ว ฮ่างั้นเดี๋ยวไปหาของกินเพิ่มดีกว่า
เฮ้ยโฟกัสไปหาของกินเพิ่มเหรอเฮ้ยอย่างนี้ก็เสร็จแล้วสิ <laughs> ต่อไปจะเป็นอะไรนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่มีเมลอนหวานหวานสดสดเลยบอกไปตรงนี้แหละ เฮ้ย อยากเข้าห้องน้ำจังเลยอ่ะไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า นี่นะเพื่อนๆตอนเนี้ยโฟกัสอะยังไม่ได้กินเมลอนสักชิ้นเลยนะเดี๋ยวโฟกัสอะจะไปแอบมองว่าใครอะเป็นคนกินเมลอนของโฟกัสเนี่ยนะจะโฟกัสอะก็จะจับได้ว่าที่ผ่านมาใครกินของโฟกัสไป งั้นโฟกัสไปหาที่แอบมองก่อนดีกว่า
โฟกัสไปแล้วนี่แหละจังหวะธรรมชาติ อืมเลมอนชึบ เอาตรงกลางเลยโอ้ย อืมอืม อืม อืม อืมอร่อยอืม อืมอืม อืม หวานมากเลยอ่ะ อืมอืม กินหน่อย อืมโอ้ย
นั่นไง คนในทีวีกำลังแอบกินของเราอยู่เลยอะดูสิ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าคนในทีวีอะเป็นพี่ฟิล์ม หืมพี่ฟิล์มนะพี่ฟิล์ม ดูสิแอบกินของเราสบายใจเลยอะอย่างนี้ไม่ได้ละต้องเข้าไปดูนี้แหละนี่เรามีดาบ แช่ง เอา พร้อมนะสามสองหนึ่งทำอะไรอะ จริง
อะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่พี่ฟิล์มอยู่ในนี้เหรอเนี่ย
ฮะ
หืมแกล้งเหรอโฟกัส ตายใจเหรอ
ฉันไม่ใช่ฟิล์ม
จริงเจงเอาไม่ใช่ฟิล์มไม่เป็นใครอ่ะจริงจง
อืม
เจงเกง
อร่อย
นี่พี่ฟิล์มอย่าบอกนะที่ผ่านมาพี่ฟิล์มอ่ะแอบกินของโฟกัสหมดเลยอ่ะนั้นพี่ฟิล์มอ่ะต้องซื้อใช้โฟกัสนะ
อะไรอ่ะก็ฟิล์มขอโฟกัสดีๆแล้วโฟกัสก็ไม่ให้กินอ่ะนี่ไงฟิล์มก็กินของโฟกัสถือว่าเป็นค่าดูเอได้มาแล้วกันที่ฟิล์มทำให้ดูอ่ะโอเคไหม
ไม่โอเค
ทำไมถึงไม่โอเคอ่ะฮะ
ต้องซื้อมาให้โฟกัสคืนเดี๋ยวนี้ตอนนี้
โอ้ยอะไรของโฟกัสเนี่ยฮะ
ไปไหนไปไหน
ไปดีกว่า
ไปฟิล์ม
อย่าข้ามโต๊ะกันอย่างนี้นะเพื่อนๆฮะ
ไปไหนไปไหนกลับมานี่พี่ฟิล์ม
ไปแล้ว